อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะ อีกแล้ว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 
อีกแล้ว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 เซอร์ไพรส์ไหม
หรือว่าพ่อจุดวันศุกร์
ไม่ใช่ พ่อหยุดพิเศษวันนี้
อยู่ในแกไอ้เฮ้
ทำไมไม่หยุดพ่อเพิ่งกลับมา
เอ้ากลับกลับมา
ใช่ กลับมาเมื่อกี้นี่
เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันจริง
เกือบไม่ทันเห็นน้องวินลงรถแล้วไหนขอดูดาวหน่อย
ได้ดาวอ่านหนังสือได้
ใครให้
ทีเชอร์
เหรอได้สองดวงเลยเหรอ
สองดวง
ยังว่าเป็นเด็กดีใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะครูเขาไม่ได้ถามอะไรเลยเรื่อง
สว สวัสดีครับพ่อก่อน
เรื่องรูปสวัสดีครับ ครูเขาไม่ได้ถามอะไรเลยเรื่องรูปอ่ะที่เอาไป
เหรอ ไม่เป็นไร
ครูก็ นิ่ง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 
อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวครูเขาเอาไปเดี๋ยวครูเขาจะแปะครูก็ก็นั่นเองแหละ ไปถอดรองเท้าครับ ถอดรองเท้าเลย ใส่ในถุงเท้าใส่ในรองเท้าไว้ ไปสวัสดียายด้วย
อ่ะขอบปัง